เกือบ 30 ปีที่แรงงานข้ามชาติกลายเป็นกลไกสำคัญในภาคอุตสาหกรรมของไทย ทั้งการผลิตส่งออกอาหารทะเล ด้านประมง ภาคการเกษตรงานก่อสร้างและงานบริการต่างๆ การประเมินจากภาคเอกชนปัจจุบันมีตัวเลขแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วกว่า 3 ล้านคน แบ่งเป็นแรงงานจากประเทศพม่ากว่า 3 ล้านคน กัมพูชา 300,000 คน และลาว 100,000 คน ความต้องการแรงงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ประกอบการและนายจ้างส่วนใหญ่เลือกใช้แรงงานข้ามชาติราคาถูก กลายเป็นช่องโหว่ของปัญหาการค้ามนุษย์ และการใช้แรงงานเถื่อน จนเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่ต้องเร่งแก้ไข
ถึงเวลาล่ะครับที่เราจะต้องทบทวนว่าหลักนโยบายของเราต่อเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยควรจะต้องมองให้หลุดไปจากมองแค่เป็นเรื่องขอไปที มองเป็นเรื่องเฉพาะด้าน ไปมองเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายที่มีความจำเป็นต่อการดำรงอยู่ของประเทศไทย ที่จะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้ามองอย่างนี้ก็ต้องเห็นว่าลักษณะนโยบายจะต้องยืนอยู่บนหลักการความมั่นคง ของมนุษย์ด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติให้มั่นคงร่วมกันมันก็เขาก็หนีไปแล้วเศรษฐกิจเราก็พัง นะครับแล้ว มั่นคงร่วมกันเราก็จะอาศัยกันได้แล้วก็จะไม่มีการต่อว่าต่อขานว่าประเทศไทยเอาเปรียบเขา เราต้องมานั่งแก้ภาพลักษณ์กันด้วยการประชาสัมพันธ์แต่ว่าแบบบางทีก็อาจจะ ไม่เป็นเรื่องฉาบฉวยเกินไปนะครับ
คนทั่วไปและนายจ้างต่างเห็นด้วยกับการนำแรงงานผิดกฎหมายเข้าสู่ระบบ แต่อยากให้มีการขยายเวลาการขึ้นทะเบียนแรงงานให้มากขึ้น
คืออย่างน้อยยังมีเวลาประกาศให้นายจ้างรู้สักเดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วผ่อนผันการจับกุมตอนนี้ผ่อนผัน60วัน บางคนไม่พร้อมเรื่องเอกสารแล้วไม่เป็นอย่างพี่เนี่ยพี่รู้ว่าเอกสารเนี่ยมันจะต้องทำยังไงพี่ก็ยังพลาดบ้าง
จริงๆผมว่า1 เดือนไม่พอนะ ผมว่าอยากให้จัดให้มันเป็นระบบเลย จริงๆเห็นด้วยกับคสช.ที่จัดระเบียบของแรงงาน แต่ผมว่า1 เดือนมันไม่พอหรอกเพราะว่าแรงงานต่างด้าวในเมืองไทยอ่ะ มันเยอะกว่านั้น ถ้าใช้ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆอ่ะผมว่าต่ำๆมันต้อง3 เดือนขึ้น
จังหวัดสมุทรสาครถูกเลือกเป็นที่แรกในการเปิดศูนย์บริการขึ้นทะเบียนแรงงานแบบ One Stop Service เพราะที่นี่มีความต้องการแรงงานข้ามชาติหลายแสนคน ก่อนที่จะทยอยเปิดศูนย์อีก 22 จังหวัดทั่วประเทศ ทีมข่าว 365 Post News รายงาน